เรื่องจริงของผู้ชาย ผู้หญิงอยู่บนสุขกว่าจริงหรือ สวัสดีครับพี่ๆน้องๆเพื่อนพ้องทั้งหลายผมขอถามอะไรตรงๆหน่อยเถอะครับหลายปีที่ผ่านมาในเรื่องชีวิตคู่บนเตียงเนี่ยเราต่างก็คุ้นเคยกับท่ามาตรฐานแบบดั้งเดิมกันใช่ไหมครับ ผู้ชายอยู่บนผู้หญิงอยู่ล่างใช่เลยท่าที่เรียกได้ว่าติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดใครๆก็ทำเป็นมันเป็นเรื่องของสัญชาตญาณเป็นธรรมชาติแต่พอทำอยู่ท่าเดียวซ้ำๆพี่ๆรู้สึกยังไงกันบ้างครับ มันก็ต้องมีเบื่อกันบ้างแหละจริงไหม เชื่อผมเถอะครับอะไรก็ตามที่ทำซ้ำๆเหมือนเดิมแปะๆไม่ช้าก็เร็วมันจะกลายเป็นความจำเจกินข้าวก็เมนูเดิมทุกวันนอนก็นอนถ้าเดิมทุกคืนแล้วแบบนี้ใครมันจะไปตื่นเต้นได้อีกล่ะครับแต่เรื่องที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับพวกเราผู้ชายเนี่ยบางทีก็ดันไปชอบอะไรที่มันฝืนธรรมชาติอย่างเช่นฟุตบอลลองคิดดูสิครับถ้ามีลูกบอลลอยมาหาตัวเราปฏิกิริยาแรกคืออะไร ก็ต้องยกมือขึ้นป้องกันใช่ไหมครับ แต่กฎกติกาดันห้ามใช้มือซะงั้นก็เพราะความย้อนแย้งแบบนี้แหละครับที่ทำให้คนหลงไหลฟุตบอลกันแทบเป็นแทบตายเรื่องบนเตียงก็เหมือนกันครับมันไม่ใช่หรือว่าช่วงเวลาที่ผู้หญิงเป็นฝ่ายรุกขึ้นมานั่งอยู่ข้างบนนั่นแหละคือช่วงเวลาที่พวกเราผู้ชายรู้สึกว่าได้รับการปรนนิบัติได้รับการทนุถนอมและได้เสพสุขอย่างเต็มที่ตั้งแต่ต้นจนจบ พูดออกมาก็อาจจะเขินๆหน่อยแต่ในวงพี่ๆน้องๆกันเองแบบนี้ลองว่ากันแบบลูกผู้ชายตรงๆเถอะครับผมว่าหลายคนต้องพยักหน้าเห็นด้วยแน่ๆดังนั้นวันนี้ผมเลยอยากจะชวนพี่ๆทุกท่านมานั่งคุยกันถึงเรื่องนี้ครับทำไมท่าที่ผู้หญิงอยู่บนถึงได้มีแรงดึงดูดที่น่าประหลาดใจขนาดนี้ โดยเฉพาะกับพวกเราชาวพี่ๆวัยสี่สิบ ห้าสิบและหกสิบปีในวัยนี้แล้วเรี่ยวแรงเราก็ไม่ได้ดีเหมือนเก่าความห้าวแบบหนุ่มๆมันก็ลดน้อยลงไปแต่เรามีเคล็ดลับมีท่วงท่าที่จะทำให้ชีวิตคู่ไม่จืดจางแต่กลับเข้มข้นกลมกล่อมและหวานชื่นยิ่งกว่าเดิม อ้อ แต่ก่อนจะเข้าเรื่องสำคัญพี่ๆอย่าลืมกดติดตามช่องคุณผู้ชายเปล่งประกายไฟของผมด้วยนะครับที่นี่ผมยังมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับชีวิตสมรสและเรื่องเพศในวัยเก่ามาแบ่งปันอีกเยอะเป็นเรื่องจริงพูดกันตรงๆชัดๆเพื่อให้พี่ๆฟังแล้วนำกลับไปใช้ได้จริงเชื่อผมเถอะครับยิ่งฟังยิ่งได้ประโยชน์ ท่ามาตรฐานจุดแข็งและจุดอ่อน พี่ๆเห็นไหมครับ พอพูดถึงเรื่องบนเตียงปุ๊บท่าแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวของผู้ชายส่วนใหญ่ก็คือท่ามาตรฐานแบบดั้งเดิมผู้ชายอยู่บนผู้หญิงอยู่ล่างท่านี้มันคุ้นเคยกันมาตั้งแต่โบราณไม่ต้องเรียนไม่ต้องมีใครสอนมันเป็นสัญชาตญาณล้วนๆคนเราก็ทำสัตว์ต่างๆมันก็ทำเหมือนกันแปะ เอาจริงๆก็ต้องยอมรับว่าท่านี้มันก็มีข้อดีของมันอยู่เหมือนกัน พวกเราผู้ชายจะอยู่ในฐานะผู้คุมเกมอยากจะเร็วก็เร็วอยากจะช้าก็ช้าจังหวะความเร็วความหนักเบาอยู่ในกำมือเราทั้งหมดแค่ฟังดูก็รู้สึกดีแล้วใช่ไหมครับ จึงไม่น่าแปลกใจที่มันกลายเป็นท่าคลาสสิกมาทุกยุคทุกสมัยแต่เชื่อผมเถอะครับอะไรที่คุ้นเคยเกินไปมันก็กลายเป็นความน่าเบื่อได้เหมือนกัน มันก็เหมือนกับการที่เรากินข้าวเปล่ากับน้ำพริกถ้วยเก่าทุกวันนั่นแหละครับอิ่มนะมันก็อิ่มแต่ถ้าถามว่าอร่อยไหมตื่นเต้นหรือเปล่า อันนี้คงตอบยากพี่ๆที่อยู่กับภรรยามา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีน่าจะเข้าใจที่ผมพูดดีแค่ขึ้นเตียงยังไม่ทันเริ่มก็รู้แล้วว่าจะจบลงยังไง นี่แหละครับที่เรียกว่าบทเก่าๆเดิมๆและเมื่อไหร่ที่มันกลายเป็นความจำเจเรื่องเพศก็ไม่ใช่พื้นที่แห่งการรอคอยที่น่าตื่นเต้นของคนสองคนอีกต่อไป หลายครั้งมันอาจเหลือแค่การทำหน้าที่ให้มันจบๆไปเท่านั้นเองและถ้าเป็นแบบนั้นแล้วความสุขความรักมันจะเหลืออยู่ที่ไหนกันล่ะครับ สิ่งที่อันตรายที่สุดในชีวิตคู่ไม่ใช่การหมดอารมณ์ใคร่แต่คือการทำไปงั้นๆทำไปให้เสร็จๆโดยที่ไม่มีความรู้สึกร่วมนี่คือจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของท่ามาตรฐานครับมันปลอดภัยทำง่ายแต่มันก็สร้างความเบื่อหน่ายได้ง่ายและเปลี่ยนเรื่องที่ควรจะหอมหวานเร้าใจให้กลายเป็นกิจวัตรที่แห้งแล้ง ก็เพราะเหตุนี้แหละครับที่คู่รักหลายคู่ยิ่งอยู่ด้วยกันนานวันก็ยิ่งห่างเหินข้างนอกบ้านอาจจะพูดคุยกันปกติแต่พออยู่ในห้องนอนบรรยากาศกลับเย็นชาพวกเราผู้ชายใครบ้างล่ะครับที่จะไม่กลัวสถานการณ์แบบนี้อยู่ข้างนอกเราเป็นผู้นำไปไหนก็ดูองอาจแข็งแกร่งแต่พอกลับบ้านมาอยู่บนเตียงแล้วภรรยาไม่ตื่นเต้นไม่มองเราด้วยแววตาที่รอคอยอีกต่อไปมันเหมือนหมดสิ้นหนทางรู้สึกสูญเสียความเป็นชายไปเลย และนั่นจึงเป็นที่มาของเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้ครับว่าบางทีผู้ชายเราก็ชอบอะไรที่มันฝืนธรรมชาติเล็กๆน้อยๆและหนึ่งในสิ่งที่ทำให้พี่ๆน้องๆเร หาทั้งสงสัยและรู้สึกดีที่สุดก็คือตอนที่ภรรยายอมเป็นฝ่ายรุกขึ้นมาอยู่ข้างบนนั่นเอง ทำไมผู้ชายถึงชอบให้ผู้หญิงอยู่บน พูดตามตรงนะครับพี่ๆเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าผมเพิ่งจะเคยได้ยินในเว็บบอร์ดต่างๆร้านกาแฟหรือแม้กระทั่งในวงเล่าของพวกเราคำถามนี้มีมานานแล้วครับผู้หญิงอยู่บนผู้ชายมีความสุขมากกว่าจริงหรือเปล่า อืมฟังดูเหมือนง่ายนะครับ แต่เบื้องหลังมันมีอะไรให้พูดถึงเยอะเลย ผมมักจะบอกกับพี่ๆแบบนี้เสมอว่าผู้ชายวัยสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบปีขึ้นไปไม่ได้คึกคักเหมือนหนุ่มๆวัยยี่สิบอีกแล้วสิ่งที่เราต้องการไม่ใช่แค่ความเร็วความแรงแต่คือการเสพสุขเราต้องการความรู้สึกที่ได้รับการเอาใจใส่ได้รับการยอมรับและได้รับการยืนยันว่าเออ กูยังเป็นผู้ชายอยู่เชื่อผมเถอะครับความรู้สึกพวกนี้มีค่ามากกว่าทองและถ้าที่ผู้หญิงอยู่บนนี่แหละครับที่ตอบโจทย์ได้ครบทั้งสามด้านด้านจิตใจร่างกายและความสัมพันธ์เดี๋ยวผมจะค่อยๆวิเคราะห์ให้ฟังทีละข้อนะครับจะได้เข้าใจง่ายๆ หนึ่ง คุณค่าทางใจได้รับการยอมรับและการปรนนิบัติ พวกเราใช้ชีวิตกันมาครึ่งค่อนคนแล้วสิ่งที่กลัวที่สุดคืออะไรครับคือความรู้สึกว่าเราไม่น่าดึงดูดในสายตาของภรรยาอีกต่อไปภรรยามองเราเป็นเหมือนของตายเป็นแค่หน้าที่ซึ่งนี่คือความจริงของหลายๆคู่เลยนะครับแต่ในวินาทีที่ภรรยาเป็นฝ่ายรุกขึ้นมาอยู่ข้างบนมันส่งสัญญาณให้ผู้ชายรับรู้ได้อย่างชัดเจนว่าฉันยังต้องการคุณนะฉันยังปรารถนาคุณและฉันเลือกคุณแค่นี้ก็เพียงพอที่จะทำให้พวกเราอกผายไหล่พึงรู้สึกว่าตัวเองยังมีคุณค่าแล้วครับโดยเฉพาะในวัยที่มากขึ้นสุขภาพเริ่มถดถอยผมเริ่มขาวพุงเริ่มออกแววตาที่ เปี่ยมด้วยความปรารถนาของภรรยานั้นมีค่ายิ่งกว่าทองคำ มันเหมือนเป็นคำยืนยันว่าคุณยังเป็นผู้ชายของฉันยังทำให้ฉันเร่าร้อนได้บอกตรงๆครับอย่าบำรุงขนาดไหนก็สู้ความรู้สึกแบบนี้ไม่ได้เห็นด้วยไหมครับ ผู้ชายเราอยู่ได้ด้วยศักดิ์ศรีด้วยการยอมรับนอกบ้านอาจจะเหนื่อยอาจจะเจอแรงกดดันสารพัดแต่แค่ได้ขึ้นเตียงแล้วเห็นภรรยาเป็นฝ่ายรุกเห็นเธอหลงไหลในตัวเราความเหนื่อยทั้งหมดก็หายเป็นปลิดทิ้ง สอง คุณค่าทางกาย ผู้ชายได้เสพสุขอย่างแท้จริง โดยปกติแล้วเวลาผู้ชายอยู่บนเราต้องรับบทหนักที่สุดทั้งยกทั้งดันทั้งเกรงตอนหนุ่มๆก็ยังแข็งแรงไม่เป็นไรหรอกครับแต่พออายุมากขึ้นทำไปแป๊บเดียวก็ปวดหลังปวดขาหายใจหอบบางทีแค่ไม่กี่นาทีก็อยากจะยอมแพ้แล้วแต่พอผู้หญิงมาอยู่ข้างบนล่ะครับเป็นยังไง เราได้นอนสบายๆอยู่ข้างล่างมือก็ว่างไม่ต้องใช้ค้ำยันไม่ต้องทรงตัวอยากจะทำอะไรก็ทำอยากจะกอดจะลูบไล้หรือจะสำรวจไปตามส่วนต่างๆก็ทำได้เต็มที่ ดวงตาทั้งสองข้างก็เป็นอิสระสามารถชื่นชมเรือนร่างของภรรยาได้อย่างเต็มตาทุกการเคลื่อนไหวทุกส่วนโค้งงอทุกจังหวะการโยกย้ายของสะโพก ทั้งหมดปรากฏอยู่ตรงหน้าอย่างสมบูรณ์แบบบอกตามตรงครับภาพแบบนั้นมันทั้งร้อนแรงและเร้าอารมณ์กว่าท่ามาตรฐานหลายเท่าตัวนักยังไม่หมดแค่นั้นนะครับในท่านี้อวัยวะเพศชายมักจะตั้งตรงทำให้สามารถสอดใส่ได้ลึกกว่าและสัมผัสจุดต่างๆภายในช่องคลอดได้มากขึ้นภรรยาก็มีความสุขสามีก็รู้สึกดีและความรู้สึกที่ได้ถึงจุดสุดยอดไปพร้อมๆกันนี่แหละครับที่ยกระดับบทรักให้แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง มีพี่คนหนึ่งเคยบอกกับผมว่าเฮ้ย พอให้เมียอยู่บนน้ำเหมือนเราได้ไปพักร้อนเลยทั้งสบายตัวมีความสุขแถมยังอึดขึ้นด้วยผมฟังแล้วก็ได้แต่ยิ้มแล้วตอบไปว่าใช่เลยพี่ว่าอย่างเราเราไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการได้ทั้งเสพสุขและเก็บแรงไปพร้อมๆกันอีกแล้ว สาม คุณค่าทางความสัมพันธ์เติมสีสันและรักษาไฟรักในชีวิตคู่ ผมพูดจริงๆนะครับเรื่องเพศในวัยเก๋าไม่ใช่การประลองกำลังแต่เป็นการเติมเต็มความรู้สึกให้แก่กันสามีภรรยาที่อยู่ด้วยกันมาหลายสิบปีความรักใคร่บางทีมันก็จืดจางลงไปบ้างเราต้องการสิ่งใหม่ๆความแปลกใหม่เพื่อคอยย้ำเตือนกันและกันว่าเรายังเป็นของกันและกันอยู่เมื่อมีการเปลี่ยนท่าโดยเฉพาะการให้ภรรยาอยู่บนมันทำให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกสดใหม่ ความสดใหม่นี่แหละครับที่สำคัญมากมันเหมือนกับการที่เราได้กินอาหารเมนูใหม่ๆหรือได้ลองเดินทางในเส้นทางที่ไม่คุ้นเคย มันทำให้เราตื่นเต้นและรู้สึกว่าชีวิตยังมีอะไรน่าสนใจอีกเยอะนอกจากนี้ท่านี้ยังเป็นการแบ่งปันปกติผู้ชายจะเป็นฝ่ายแบกรับภาระคราวนี้ลองนวลจีให้ภรรยาเป็นผู้นำดูบ้างแต่เรื่องน่าแปลกก็คือในตอนที่เรานอนสบายๆปล่อยให้ภรรยาเป็นฝ่ายคุมเกมกลับเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกเชื่อมโยงถึงกันมากกว่าที่เคยเพราะทั้งสองคนได้ประสานงานกันรับฟังกันและกันไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งออกแรงอยู่คนเดียว ประโยชน์ต่อสุขภาพที่เหมาะกับวัยเก๋า พี่ๆครับเราต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งว่าร่างกายของเราไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วสมัยก่อนจะกี่รอบก็ยังไหวแต่เดี๋ยวนี้แค่ไม่กี่นาทีก็หอบแล้วปวดหลังปวดเข่าหัวใจเต้นเร็วพูดขำๆก็คือไฟยังมีแต่ฟืนเริ่มจะหมดและเรื่องบนเตียงมันก็ไม่เคยปราณีเรื่องอายุขัยเลยครับ ด้วยเหตุนี้เองถ้าที่ภรรยาอยู่บนจึงเหมาะสมกับวัยของเราอย่างยิ่งเพราะอะไรน่าหรือครับ เพราะผู้ชายไม่ต้องออกแรงเกร็งมากไม่ต้องยกไม่ต้องดันไม่ต้องรับน้ำหนักร่างกายของเราจะได้ผ่อนคลายอัตราการเต้นของหัวใจไม่พุ่งสูงความดันโลหิตคงที่มากกว่าสำหรับพี่ๆที่มีโรคประจำตัวอย่างโรคหัวใจความดันสูงหรือข้อเข่าไม่ดีท่านี้เปรียบเสมือนยาวิเศษที่ปลอดภัยเลยครับ พี่ๆหลายคนที่ผมรู้จักเคยผ่านการผ่าตัดขาเปลี่ยนข้อเข่าหรือแม้กระทั่งมีผลพวงจากอุบัติเหตุสมัยก่อนคงคิดว่าหมดหวังแล้วแต่ใครจะไปคิดว่าแค่ลองสลับบทบาทให้ภรรยาอยู่บนสามีอยู่ล่างก็ยังสามารถดำเนินชีวิตคู่ต่อไปได้และไม่ใช่แค่ดำเนินต่อไปนะครับแต่ยังมีความสุขกับมันได้ด้วยนี่แหละครับที่ทำให้เห็นว่าเรื่องเพศในวัยเก๋าไม่ใช่จุดสิ้นสุดแค่รู้จักปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมก็ยังมีความสุขสมบูรณ์ได้เหมือนเดิม และยังมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือผู้หญิงในวัยกลางคนมักประสบปัญหาช่องคลอดแห้งและเจ็บแสบได้ง่ายเมื่อพวกเธอเป็นฝ่ายควบคุมอยู่ด้านบนก็จะสาม ห้ารถปรับความเร็วความลึกและมุมองศาได้ด้วยตัวเองทำให้รู้สึกสบายตัวกว่าและเจ็บน้อยลงพูดอีกอย่างก็คือท่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยผู้ชายแต่ยังเอาใจผู้หญิงอีกด้วยวินวินทั้งสองฝ่ายครับ ดังนั้นแทนที่จะยึดติดอยู่กับท่ามาตรฐานแบบเดิมๆที่ทั้งเหนื่อยและอาจทำให้ท้อใจลองเปลี่ยนดูบ้างสิครับเชื่อผมเถอะครับยิ่งอายุมากขึ้นยิ่งต้องใช้ความละเอียดอ่อนทำช้าๆเบาๆแต่ยังคงความร้อนแรงไว้ได้ นี่แหละครับคือศิลปะของการใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุขและยืนยาว ข้อควรระวังเพื่อความปลอดภัยและความสุขสูงสุด จะว่าไปแล้วว่าอย่างพวกเราจะทำอะไรก็ต้องนึกถึงคำว่าปลอดภัยไว้ก่อนเรื่องบนเตียงก็เช่นกันครับถ้าที่ภรรยาอยู่บนมีข้อดีเยอะก็จริง แต่ถ้าทำไม่ถูกวิธีระวังจะเกิดปัญหาได้นะครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องความแข็งตัวผมขอพูดตรงๆนะครับถ้าอวัยวะเพศยังแข็งตัวไม่เต็มที่แล้วรีบให้ภรรยาขึ้นมาอาจทำให้เกิดอาการเจ็บหรือบาดเจ็บได้เรื่องนี้พี่ๆหลายคนอาจจะฟังดูแปลกแต่ในความเป็นจริงมีคนเคยเจอมาแล้วนะครับ ดังนั้นควรรอให้ร่างกายพร้อมเต็มที่ก่อนแล้วค่อยเริ่ม อย่างที่สองคือเรื่องน้ำหนักที่พี่หลายคนกังวลว่าภรรยาหนักหลายสิบกิโลจะขึ้นมานั่งแล้วเรารับไหวเหรอแต่เชื่อผมเถอะครับผู้หญิงเขามีศิลปะเขารู้จักวิธีทิ้งน้ำหนักส่วนใหญ่แล้วพวกเธอจะใช้มือหรือเท้ายันไว้หรือปรับมุมเพื่อลดแรงกดทับถ้ายังกลัวอยู่พี หงถ้าอาจจะหาหมอนมารองใต้สะโพกหรือหลังก็ได้ครับจะได้ทั้งสบายและปลอดภัย อย่างที่สามคือจังหวะในวัยนี้การเร่งรีบหรือรุนแรงไม่ใช่ทางเลือกที่ดีอีกต่อไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปช้าๆสม่ำเสมอและรับฟังซึ่งกันและกันพวกเราผู้ชายสามารถใช้มือสายตาหรือลมหายใจเพื่อช่วยนำจังหวะได้ซึ่งนอกจากจะปลอดภัยแล้วยังช่วยเพิ่มความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นขึ้นด้วยมีเคล็ดลับเล็กๆอีกอย่างคือควรเตรียมบรรยากาศให้สบายๆที่นอนนุ่มๆหมอนสูงกำลังดีแสงไฟสลัวๆอย่าดูถูกสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นะครับมันทำให้บทรักรื่นรมขึ้นเยอะเลย และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการสื่อสารอย่างเงียบครับ บอกกับภรรยาว่าแบบนี้ดีแล้วฉันลงอีกนิดนะโอเคเลยที่รักมันเป็นทั้งสัญญาณของความปลอดภัยและเป็นวิธีเพิ่มความผูกพันผมชอบพูดเล่นๆว่าตราบใดที่ยังพูดได้หายใจทันก็ยังสู้ต่อไหว สรุปก็คือท่าที่ภรรยาอยู่บนจะสุดยอดมากถ้าเรารู้จักที่จะเสพสุขกับมันอย่างค่อยเป็นค่อยไปมีการเตรียมตัวและมีการประสานงานกันอย่าคิดว่าต้องใช้แต่กำลังแต่ให้นึกถึงความละเอียดอ่อนไว้นี้ต้องทำช้าๆทำอย่างมีศิลปะถึงจะมีความสุขได้นานและยั่งยืน ถ้าพลิกแพลงที่น่าสนใจ ที่พี่ฟังมาถึงตรงนี้คงจะบอกว่าอืม ถ้าผู้หญิงอยู่บนมันก็ดีอยู่หรอก แต่มีอยู่แค่แบบเดียวเองเหรอไม่ใช่เลยครับ ความสนุกของมันคือจากท่าพื้นฐานเดียวมันสามารถแตกแขนงออกไปได้อีกหลายท่าซึ่งแต่ละท่าก็ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันไปเป็นการเปลี่ยนรสชาติและรักษาไฟรักไปในตัว ท่าแรกที่เรียกกันสนุกๆว่า cowgirl คือภรรยานั่งตัวตรงหันหน้าเข้าหาสามีท่านี้เรื่องความสัมพันธ์ไม่ต้องพูดถึงเลยครับทั้งสองคนสามารถสบตากันได้ระหว่างทำกิจกรรมง่ายต่อการจูบและการกระซิบกระซาบเหมาะมากสำหรับคู่ที่ต้องการสร้างความผูกพันและเพิ่มความโรแมนติกเชื่อผมเถอะครับบางทีแค่สายตาที่มองกันก็ทำให้ใจสั่นได้แล้ว ท่าที่สองคือ Reverse Cowgirl คือภรรยาจะหันหลังให้สามีคราวนี้พี่ๆจะได้มุมมองใหม่แบบเต็มๆแผ่นหลังทั้งหมดช่วงเอวและสะโพกที่ยกย้ายจะปรากฏแก่สายตาอย่างชัดเจนเป็นการกระตุ้นอารมณ์ทางสายตาที่รุนแรงมากทั้งร้อนแรงและแปลกใหม่เพื่อนผมหลายคนบอกว่านอนมองอยู่ข้างล่างแบบนี้มันยิ่งกว่าดูหนังซะอีก ฟังดูอาจจะตลกแต่เป็นเรื่องจริงครับ ท่าที่สามผมมักจะแนะนำสำหรับพี่ๆที่อายุมากหน่อยเรียกว่าท่ากึ่งนั่งกึ่งนอนคือภรรยาจะเอนตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยและใช้มือค้ำยันไว้ส่วนสามีก็หาหมอนมารองเสริมท่านี้จะนุ่มนวลใช้แรงน้อยและปลอดภัยสำหรับทั้งสองฝ่ายใครที่มีปัญหาเรื่องหลังหรือข้อเข่าไม่ดีลองท่านี้ได้เลยครับยังมีความสุขได้เหมือนเดิมโดยไม่ต้องกังวลว่าจะเหนื่อย นอกจากนี้ยังมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆอีกเช่นภรรยาอาจจะนั่งลงจนสุดหรือยกลำตัวขึ้นเล็กน้อยโยกสะโพกเป็นวงกลมหรือแค่ขยับขึ้นลงซึ่งแต่ละแบบก็จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันไปพี่ๆลองปรับใช้กันดูได้ครับขอแค่ทั้งสองฝ่ายรู้สึกสบายใจก็พอ ผมพูดจริงๆนะครับเรื่องเพศในวัยเก๋าไม่ต้องการความสลับซับซ้อนอะไรมากแค่มีท่าพลิกแพลงง่ายๆแบบนี้ไม่กี่ท่าก็เพียงพอที่จะทำให้ชีวิตคู่สดใหม่ขึ้นแล้วลองคิดซะว่าเป็นการเพิ่มเมนูใหม่ๆเข้ามาในมื้ออาหารของครอบครัว ว่าถึงจะเป็นของที่คุ้นเคยแต่พอเปลี่ยนรสชาติบ้างมันก็ยังอร่อยและน่ากินอยู่เสมอ บทสรุป พี่ๆเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าตั้งแต่ต้นจนจบผมพูดวงเวียนอยู่แค่เรื่องเดียวผู้หญิงอยู่บนผู้ชายมีความสุขมากกว่าจริงหรือ และคำตอบก็คือจริงอย่างแน่นอนครับ แต่ความสุขในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องของร่างกายเท่านั้น แต่มันยังรวมถึงความสุขทางใจที่ได้รับการยอมรับความสุขทางกายที่ได้พักผ่อนและความสุขทางความสัมพันธ์ที่ได้เชื่อมโยงถึงกัน ผู้ชายวัยหนุ่มใช้กำลังในการแสดงความรักแต่ผู้ชายวัยเก่าใช้ประสบการณ์และความละเอียดอ่อนในการแสดงความรักตอนหนุ่มๆเราอาจจะคิดว่าแค่แรงดีก็พอแล้วแต่พอผ่านวัยสี่สิบไปแล้วถึงจะเข้าใจว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามมีศิลปะถึงจะยาวนานและการแบ่งปันถึงจะยั่งยืนเห็นด้วยไหมครับ ถ้าที่ภรรยาอยู่บนฟังดูเหมือนจะง่ายๆแต่กลับรวบรวมคุณค่าทั้งหมดที่ว่ามานี้ไว้ด้วยกันมันช่วยให้เราก้าวข้ามความเบื่อหน่ายและเปิดรับความแปลกใหม่มันให้โอกาสเราได้เสพสุขได้ชื่นชมและได้รับการปรนนิบัติจากภรรยาและที่สำคัญที่สุดมันคือหนทางที่ทำให้สามีภรรยาสูงวัยยังคงรักษาไฟรักไว้ได้ยังคงมองเห็นอีกฝ่ายน่าดึงดูดและยังมีช่วงเวลาที่ปรารถนาจะใกล้ชิดกัน พี่ๆอย่าเพิ่งคิดว่าแก่แล้วคือหมดแล้วนะครับไม่เลย วัยเก่าแค่แตกต่างจากวัยหนุ่มตรงที่เราทำอะไรช้าลงละเอียดอ่อนขึ้นแต่ความรู้สึกกลับลึกซึ้งกว่าเดิมการจับมือหนึ่งครั้งสายตาที่มองกันหนึ่งทีหรือจูบหนึ่งครั้งบวกกับท่านี้ก็เพียงพอที่จะทำให้บทรักกลายเป็นความทรงจำที่มิอาจลืมได้แล้วครับ ดังนั้นผมขอแนะนำจากใจจริงครับ ลองดูเถอะครับลองเปลี่ยนแปลงดูอย่าเดินอยู่บนเส้นทางที่จำเจมันก็เหมือนกับการเดินป่าถ้าอยากค้นพบทิวทัศน์ที่สวยงามก็ต้องกล้าที่จะลองแยกไปเดินในเส้นทางอื่นหรือเหมือนกับการทำอาหารถ้าอยากให้อร่อยขึ้นก็ต้องกล้าที่จะเติมเครื่องปรุงใหม่ๆเข้าไป เรื่องบนเตียงก็เช่นเดียวกันครับ สุดท้ายนี้ผมขอฝากช่อง คุณผู้ชายเปล่งประกายไฟ ของผมไว้อีกครั้งนะครับ ยังมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับชีวิตสมรสและเรื่องเพศในวัยเก่าอีกมาก เป็นเรื่องจริงพูดตรงๆ ไม่มีอ้อมค้อมพี่ๆอย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดนะครับ เชื่อผมเถอะครับ ยิ่งฟังยิ่งเห็นคุณค่ายิ่งนำไปปรับใช้ก็จะยิ่งรู้สึกว่าชีวิตคู่ของเรานั้นน่าอยู่ และมีความสุขมากขึ้นครับ